เราไปดูสเก็ตของ TimBurton เนี่ยก็จะรู้เลยว่า character แต่ละตัวมันมีความประหลาดที่มันมันมันมีเอกลักษณ์ของมันอะ
อืมอืม
ที่แบบว่าอย่างหนึ่งเลยที่แบบเห็นได้ชัดๆเลยนะที่แบบในในเรียกว่าทุกเรื่องจะมีคือความผิดสัดส่วนความเกินจริง
อืม
ไม่ว่าจะในแง่ไหนก็ตามอย่างเช่น สูงเกินจริง แขนขาแบบยาวเกินจริง
อืม
ตาโตเกินจริงเมื่อเทียบกับแบบตัวใบหน้าใช่ไหมหรือแบบบางทีหัวเล็กตัวใหญ่ ซึ่งมันเป็นความแบบ ความประหลาดอะเป็นเป็นมันจะมีความเหมือนเหมือนเป็นมนุษย์เราเนี่ยแหละ แต่ว่าบางอย่างมันผิดมันผิดรูปผิดปกติไปอะซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้มันดูแบบ
อ่า
อืม รู้เลยว่าคนเนี้ยแปลกแยก รู้เลยว่าคนเนี้ยคือตัวประหลาด ซึ่ง character พวกเนี้ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องการเข้าสังคมนั่นแหละ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยคือเราว่ามันมันคล้ายๆกับประวัติตอนเด็กๆที่เราเราเคยอ่านของเขาว่าเขาบอกว่าเออคุณคุณทิมเบอร์ตันเขาเคยให้สัมภาษณ์หลายที่เหมือนกันว่าเขาตอนเด็กๆเขารู้สึกเขาแปลกแยก แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเข้ากับแบบเพื่อนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องเรื่องพวกนี้มันจะสะท้อนลงมาใน character ของเขาที่มันจะดูมีความแบบ ถึงจะน่ากลัวแต่ความจริงแบบ เหงาอยู่นิดๆนะต้องการการยอมรับต้องการเพื่อน เช่นเอ่อที่ชัดๆเลยก็มีแบบอย่าง Edward Scissorhands อย่างนี้ใช่ไหมที่แบบว่าเอออยากมีเพื่อนอะไรอย่างนี้
อืม อืม
หรือจะเป็นแบบ Jack Skellington ใน Nightmare Before Christmas ใช่ป่ะที่แบบว่าเป็นผีแท้ๆแต่อยากอยากอยากเป็นแบบอยากเป็นซานตาคลอสอารมณ์ประมาณเนี้ย
อืม
เออเพราะว่าอยากแบบเป็นที่รัก
อืม
นึกออกใช่ไหมว่ามันสะท้อนความเหงาแบบเบาๆในใจ หรืออย่างในเรื่อง Alice in Wonderland มันจะมี Red Queen อะใช่ป่ะที่หัวโตมากๆแล้วก็แบบใส่มงกุฎไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะดูแบบเหวี่ยงวีนสุดๆใช่ไหมแต่ความจริงแล้วอะคือตอนเด็กๆอะมี
อื ม อืม อืม
trauma เพราะว่าถูกถูกแบบน้องสาวแบบป้ายสีทั้งๆที่ความจริงเขาไม่ได้ทำผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อแม่เข้าใจผิดเขาแล้วก็เป็นปมในใจตั้งแต่ตั้งแต่เด็กจนโตมา
อ่าแล้วก็อย่างใน Wednesday ก็ชัดเจนมากว่าเป็นแบบโรงเรียนสำหรับ outcast
เอออันนั้นก็ทั้งเรื่องทั้งเรื่อง
อันเนี้ยแบบเต็มๆเลยอืม
ซึ่ง background ตัวละครมันจะประมาณเนี้ยคือถูกเข้าใจผิดหรือหรือด้วยความที่เขาแปลกแยกทำให้เข้าไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ลึกๆคือเขาหวังว่าจะได้รับการยอมรับ